คำทำนายดวงชะตาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณธรรมและความดีงามในตัวคุณจะถูกทดสอบอย่างหนัก ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาและคุณธรรม ถูกพลังของวันโลกาวินาศบดบัง ทำให้การตัดสินใจอาจผิดพลาดได้ง่าย หรืออาจถูกสถานการณ์บีบคั้นให้ทำในสิ่งที่ขัดกับหลักการของตนเอง ผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนอาจเข้าใจผิด หรือมองคุณในแง่ลบ การงาน อาจเกิดปัญหาขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากคุณอาจถูกตีความไปในทางที่ผิด แผนงานที่ต้องอาศัยการอนุมัติจากผู้ใหญ่อาจถูกระงับหรือล่าช้าออกไป ควรหลีกเลี่ยงการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการขอความช่วยเหลือในวันนี้ การเงิน มีเกณฑ์เสียเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายหรือภาษี หรืออาจต้องใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้ใหญ่ในครอบครัว การค้ำประกันให้ใครในวันนี้จะสร้างปัญหาใหญ่ในอนาคต ควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ หรือสถาบันการเงิน ความรัก คนโสดอาจได้พบเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ความสัมพันธ์อาจไม่ราบรื่นนัก เนื่องจากทัศนคติที่ไม่ตรงกัน คนมีคู่อาจมีปัญหาขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเห็น หรือหลักการดำเนินชีวิต หรืออาจมีปัญหาที่เกิดจากญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง พยายามรับฟังและเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง สุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับตับ ระบบย่อยอาหาร และอาการอาหารเป็นพิษ ควรเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่เสมอ สภาพจิตใจอาจรู้สึกสับสนและขาดที่พึ่งทางใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การยึดติดกับหลักการและความถูกต้องมากเกินไปจนขาดความยืดหยุ่น อาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในวันนี้ ระวังปัญหาเรื่องข้อกฎหมายหรือการถูกฟ้องร้องจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และหลีกเลี่ยงการเข้าไปตัดสินปัญหาของผู้อื่น การเงิน ตรวจสอบเอกสารทางกฎหมายและการเงินให้รอบคอบก่อนดำเนินการใดๆ ความรัก พยายามทำความเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่าย และมองหาจุดร่วมตรงกลางแทนที่จะพยายามเอาชนะกันด้วยเหตุผล